นักการเมืองเก่าแก่ถูกจับและถูกคุมขัง นิสิต สินธุไพรอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและแกนนำกลุ่มนปช.ถูกส่งตัวเข้าเรือนจำพิเศษพัทยาในกรณีที่เป็นประเด็นที่สร้างความรำคาญให้กับสังคมไทยมายาวนาน เรื่องราวเริ่มต้นจากปี 2552 เมื่อกลุ่มนปช.ทำการชุมนุมและบุกเข้าสู่โรงแรมรอยัล คลิฟบีชพัทยาเพื่อประท้วงต่อการจัดการประชุมผู้นำอาเซียนที่ประเทศไทยการกระทำนี้ถูกกฎหมายว่าเป็นการขัดขืนคำสั่งของเจ้าพนักงานและกระทบต่อการจราจรจึงถูกฟ้องตามกฎหมาย แม้ว่าศาลจังหวัดพัทยาจะได้พิพากษายืนในปี 2562 แต่นายนิสิตก็หลบหนีไปจนกระทั่งเมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 ก็ถูกจับกุมโดยเจ้าหน้าที่กองกำกับการ 3 กองบังคับการปราบปรามที่จังหวัดร้อยเอ็ดและถูกนำตัวไปยังศาลจังหวัดพัทยาในวันต่อมา และนี่คือจุดที่สร้างความโกรธให้กับผู้คนหลายรายศาลฎีกาพิพากษายืนในคดีนี้และนายนิสิตถูกคุมขังที่เรือนจำพิเศษพัทยา 4 ปีโดยไม่รอการลงอาญาแต่ทำไมถึงไม่รอการลงอาญานี่เป็นสิ่งที่สร้างความสับสนให้กับผู้คนหลายราย บางคนอาจจะสงสัยว่าทำไมผู้ต้องหาจึงไม่รอการลงอาญาซึ่งเป็นกระบวนการที่ให้ผู้ต้องหามีโอกาสแก้คำฟ้องและเผยแพร่ข้อมูลเพิ่มเติมอาจเป็นเพราะการลงอาญาเป็นกระบวนการที่ยาวนานและซับซ้อนหรืออาจมีสิ่งอื่นๆที่ผู้ต้องหาต้องการปกปิด แต่ที่จริงแล้วการลงอาญาเป็นกระบวนการที่สำคัญในการปกป้องสิทธิของผู้ต้องหาและให้โอกาสให้ผู้ต้องหาสามารถแก้คำฟ้องได้อย่างเต็มที่การไม่รอการลงอาญาอาจสร้างความสับสนให้กับผู้คนที่ติดตามเรื่องราวนี้และยังสร้างความสงสัยเกี่ยวกับความโปร่งใสของกระบวนการศาล นี่เป็นเรื่องราวที่สร้างความโกรธและความสับสนให้กับผู้คนในสังคมไทยมีคนหลายรายที่สนใจในการติดตามเรื่องนี้และต้องการความชัดเจนในการดำเนินการของศาลคุณคิดว่าการไม่รอการลงอาญาเป็นการดำเนินการที่เหมาะสมหรือไม่คุณมีความเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้อย่าลังเลที่จะแสดงความคิดเห็นของคุณในส่วนแสดงความคิดเห็น